ขายดวงตาข้าง แปด ล้านส่งลูกเรียน ชีวิตโอเลี้ยงเชิญยิ้ม สองปีไม่มีใครจ้าง อาศัยถุงยังชีพเลี้ยงปากท้อง ดาราตลกชื่อดังรุ่นใหญ่ อย่างโอเลี้ยงเชิญยิ้ม ได้เปิดใจว่าตั้งแต่สถานการณ์เข้ามาในประเทศไทย รายได้ของตนก็เป็นศูนย์ ทำให้ต้องใช้เงินเก็บมานานเกือบสองปี ตอนนี้เงินเก็บที่มีไม่เหลือแล้ว และทรัพย์สินของมีค่าก็ได้ขายไปหมดแล้ว เคยอาศัยถุงยังชีพประทังชีวิต เรื่องข่าวชีวิตขาลง หนี้ท่วมหัวไม่เหลือแม้แต่เงินในบัญชีบาทเดียว ยอมควักดวงตาขายข้างละแปดล้าน คือมันไม่มีอะไรเหลือแล้ว ไม่มีอะไรที่จะขายแล้ว งานการก็ไม่มี เงินก็ไม่มี หมดหนทางแล้วสองปีเต็มๆที่เจอสถานการณ์นี้ เราใช้ไปหมดแล้วของเก่า ขายไปหมดแล้ว รถ บ้าน ทีแรกคิดอยู่นะ เพราะว่าเคยได้ยินข่าวว่าขายไตข้างหนึ่งขายได้ มันก็ยังเหลืออีกข้าง เราเลยไปถามคนที่รู้จัก ถ้าขายดวงตาจะขายได้ไหม เขาบอกขายได้ งั้นก็ขายไปข้างหนึ่ง เรายังเหลืออีกข้างหนึ่ง เราก็ยังเหลืออีกข้าง ข้างหนึ่งเขาจะซื้อหรือเปล่าประมาณนี้ ถ้าเกิดขายได้ก็จะขาย ผมพูดในไลฟ์สดทางเฟซบุ๊กของพี่ แล้วก็พูดคุยว่าถ้าดวงตามันขายได้ผมจะขาย ใครจะซื้อประมาณนี้ ขายแปดล้านข้างเดียว ที่คนว่าตกอับ พี่คิดว่ามันเป็นวาทกรรมมากกว่า ตลกตกอับ ศิลปินตกอับ เราก็ยอมรับนะ ผมโอเค ผมตกอับ คนจะพูดก็พูดไป ไม่ว่าอะไรอยู่แล้ว หมดหนทางจริงๆ ผมจะไปโต้แย้งอะไร ผมก็อับจริงๆ ถ้าเราอับไม่จริงเราเถียงได้ เราเถียงไม่ได้เรายอมรับ มีคนแนะนำว่าไปขายลูกชิ้นไหม วันหนึ่งก็ได้ห้าร้อยกว่าบาท ก็โอเคนะพี่ ไปรับลูกชิ้นมา เราคนเดียวต้องไปรับลูกชิ้น ตื่นแต่เช้า เข็นรถไป เราไม่สะดวก ด้วยสุขภาพของตัวเอง หอบเหนื่อยง่าย จะทำอะไรคล่องแคล่วไวๆ แค่เดินขึ้นบันไดสองขั้นก็สภาพนี้แล้ว เพราะสามเดือนต้องไปหาหมอที เลยทำอะไรหนักๆไม่ได้ เหนื่อยมากๆ เราจะไปทานอะไรกินเขา แล้วอดีตภรรยาขายน้ำส้มอยู่หน้าหมู่บ้าน ก็ช่วยค่ากับข้าว ช่วงหลังๆก็ขายไม่ค่อยดี ให้เขามาช่วยเขาคงจะไม่เอา เราจะตามใจเขา เขาชอบขายแบบนี้